2025 กลับมาอีกครั้ง การแข่งขันลดน้ำหนักด้วยโปรแกรม BodyKey BodyKey ME Challenge และ BodyKey Buddy Challenge มาพร้อมกับรางวัลแบบจัดเต็ม มูลค่ารวมกว่า 9 ล้านบาท สมัครแข่งขันรับทันที ตลับแบ่งแบบพกพา และพิเศษสำหรับนักธุรกิจแอมเวย์ใหม่ รับเพิ่ม พัดลมพกพา และระหว่างแข่งขันสามารถร่วมภารกิจ 60 วัน สะสมเหรียญพิชิตรางวัล นอกจากนี้เพียงคุณชั่งน้ำหนักจบการแข่งขัน รับฟรี ยาสีฟันกลิสเทอร์ และสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่มีน้ำหนักลดลงอย่างน้อย 4 กิโลกรัม รับฟรี Nutrilite All Plant Protein สุดพิเศษกับรางวัลชนะเลิศ BodyKey ME Challenge การแข่งขันลดน้ำหนักแบบเดี่ยว ผู้ที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักลดลงมากที่สุด 30 อันดับแรก รับฟรี iPad Air มูลค่ารางวัลละ 25,900 บาท และสำหรับ BodyKey Buddy Challenge การแข่งขันลดน้ำหนักแบบบัดดี้ ผู้ที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักลดลงรวมกันมากที่สุด 15 อันดับแรก รับเลย แพ็กเกจท่องเที่ยวบานาฮิลประเทศเวียดนาม มูลค่ารางวัลละ 50,000 บาท สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2568 กับการแข่งขัน BodyKey ME Challenge และ BodyKey Buddy Challenge